สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมอยู่ที่บริเวณจุดชมวิวนะของ สะพานรถไฟ สะพานรถไฟลอยน้ำที่บ้านโคกสลุงนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสองนิดๆขบวนรถไฟที่จะผ่านมาที่นี่คือขบวนรถด่วนเจ็ดหกนะมาจากหนองคาย ด่วนหนองคายปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ เรา มองดูวิว ของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะที่นี่อยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ น้ำยังขึ้นไม่เต็ม เราก็จะเห็นสะพานข้าม ที่ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรถมาก็จะมาจากฟากโน้นนะที่กล้องแพนไปนู่นเลย ขบวนเจ็ดหกจะโผล่มา จุดนี้ก็ยังเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนะนิยมเดินเข้าไปถ่ายรูปร่วมกับรถไฟ ในช่วงประมาณปลายปีนะครับพฤศจิกายนจนถึงช่วงกุมภาพันธ์ของทุกปี การรถไฟเนี่ยก็จะเปิดขบวนรถพิเศษนะขบวนรถไฟลอยน้ำทุกเสาร์อาทิตย์ บางปีก็เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยนะครับ ให้มีรถขบวนท่องเที่ยวมาที่นี่พาผู้คนมาเที่ยว รถไฟก็น่าจะโผล่มาจากทางโน้นนะครับที่กล้องถ่ายไว้นั่นแหละซูมไป อันนี้ตารางขบวนรถนะครับที่จะผ่านที่นี่ ข้างล่างก็มีคนนำรถมาขับเล่นกันอยู่นะใต้ พื้นเขื่อน ขบวนเจ็ดหกนะครับที่จะเข้ามานะครับล่าช้าไปสี่สิบ สี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ รถจะเข้าโค้งมาช่วงนี้เลยครับ กล้องซูมได้นะจะได้เห็นแต่ไกล ฟากทางโน้นนะ ก็มีวัวนะครับฝูงวัว เอาลงมาเลี้ยงที่ข้างล่าง รถมาแล้วนะครับ เทโค้งมาแล้วนะครับสำหรับขบวนเจ็ดหกนะ เสียงเจ้าหน้าที่ไม่เสียงคนในพื้นที่นะครับเป่านกหวีดให้
เออไม่ต้องถามว่าใช่ว่าไม่ต้อง
มาแล้วครับนั่นแหละครับขบวนเจ็ดหก สี่คันนะรถด่วนเจ็ดหกปลายต้นทางหนองคายนะ
ถ่ายวิดีโอด้วยอะไรวิดีโอหมวกด้วยอยู่ฝั่งนี้ที่ เออ เอา ผมผมอยู่ฝั่งนี้ค่อยไปอยู่
โอ้ลมแรงพอดีเลย รอบนี้ไม่มีน้ำนะ น้ำรั่วนะครับสาดลงมาข้างล่าง <laughs> โดนนักท่องเที่ยวหัวเราะกันกระจายครับน้ำเต็มหน้าบอกว่างั้น <laughs> ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับรถไฟแต่วันนี้ไม่มีน้ำนะครับมีน้ำนิดหน่อย ลอยน้ำที่ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะขบวนเจ็ดหกเสียเวลาไปสี่สิบนาที Take Photo ถ่ายไปเรื่อยวันนี้ก็สวัสดีครับ